สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรี ผมช่างใหญ่เพชรมหาชนและอาจารย์ลิต้าหนองคายนะวันนี้จะมาสอนทรงอะไรอาจารย์
รองทรงสูงผู้ใหญ่
สอนทรงสูงผู้ใหญ่นะ ผู้ใหญ่หัวหลายสีเลยทีนี้
รองทรงสูงผู้ใหญ่ก็เหมือนเหมือนไอ้นั่นน่ะ
มีทั้งสีดำ สีเทา
เหมือนเหมือนทรงทหารน่ะ
อ๋อครับ อาจารย์ลิต้าก็เปิดขึ้นนะครับ ค่อนข้างเลย
เปิดสูงไปเลย
ทรงสูงไปเลย ตัวนี้ก็เป็นอะไรนะครับผมบางไข่ดาวเลยตัวนี้
ใช่ไข่ดาว จานดาวเทียม
อือหือ ไถนะครับนี่ลองฟันเบอร์อะไรอาจารย์
เบอร์สองค่ะ
เบอร์สอง ไถสไลด์ขึ้นไปเลยนะครับสบายๆ ถ่ายยังไงก็ไม่แหว่ง
อืม
ระวังหลุดหัวก็พอ
อย่าเลยลายที่เราจะทำก็พอ
ตอนนี้ครับอาจารย์ลิต้าก็ใช้รองฟันเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะสวม ไถเป็นปรับถอยสุด
ปรับให้เป็นเบอร์หนึ่ง
เพราะอาจารย์ลิต้าจะใช้สองเวอร์ชันนะ ใช้ ศูนย์จุดห้า ด้วยใช้เบอร์หนึ่งด้วย ถ้าตัดเป็นทรงนักเรียนสวยไหมอาจารย์ทรงนี้หัวนี้ศีรษะนี้
ฮะ ก็คงสวย
คือมันอยู่ที่คนตัด
มันอยู่ที่คนตัด
แล้วจุดเถิกลึกนี่มันเหมาะไหมอาจารย์ว่า
ไม่เหมาะ
มันลึกไปนะ
มันลึกไป
มันเหมาะกับรองทรงสูงสั้นอะนะ
ใช่
มันแลดูแล้วไม่สวยก็อย่าไปตัดนักเรียนนะ
เพราะมันจะเปิดมากไป
ชอบเดียว ครับ ก็ใช้ปลายหวีสไลด์ขึ้นไปด้วยนะครับเพื่อให้ผมนวลนวลคืนคืนขึ้นไปนะ ผมสามสีก็ต้องค่อยๆไล่ใจเย็นๆ
อืม หวีผิดอันอีก
ใช้ปลายหวีด้านห่างนะครับ ไม่ต้องการให้มันสั้นจนเกินไปนะ จัดการให้ผมมัน slope ครับให้มันโค้งมา
ตีโค้งไปกับหัว
โค้งไปกับกะโหลกศีรษะ กะโหลกศีรษะก็เหมือนลูกฟุตบอลนะ ถ้าหัวแบนก็เหมือนลูกฟุตบอลเบี้ยว
คงต้องไปซื้อปัตตาเลี่ยนใหม่แล้วเนาะ มัน เออ มันมีอันพังอยู่ต้องเอาไปซ่อม
ค่อยๆไล่ ไปเรื่อยๆครับข้างบนเอาสั้นประมาณไหนอาจารย์
ปวดมือ
ปวดเมื่อยปวดมือเบอร์สี่เลยเหรอครับ
เบอร์สี่ค่ะ พอแล้วค่ะ <chuckles> โอ้ย
หมดแรงแล้ว ตัดไปน่าจะสิบกว่าหัวแล้วอาจารย์นะ
เออเอาเบอร์สี่เลยค่ะ ปรับเลยค่ะ
ไถเป็น skinhead ไปเลย
skinhead ไปเลยค่ะ
ง่ายๆ
ง่ายๆ
ท้ายๆนะครับ ก็ใช้ ปัตตาเลี่ยนตัวเล็กนะครับ ในการเก็บรายละเอียดนะ หวังว่าทุกท่านคงมีความสุขกับการติดตามรับชมนะ คอมเมนต์ช่วยเป็นกำลังใจให้ช่างใหญ่และอาจารย์ลิต้าด้วยนะ คอมเมนต์ด้วย
เราบอกทุกคนนะ ชมเพื่อความบันเทิง
ความสนุกสนาน
ความรู้ได้นิดหน่อย อืม ถ้ารู้แล้วก็อย่ามาด่ากันนะ <chuckles>
คนมีมารยาทเขาไม่ด่ากันหรอกอาจารย์
อืม คนเก่งแล้วก็อย่ามาดู
คนเก่งเขาไม่ดูอยู่แล้ว
เออ
ส่วนมากพวกที่ไม่เข้าใจอ่ะ
อืม ดูแล้วจะหาว่าอีฉันทำอะไร ทำไมทำอย่างงี้ <chuckles> การตัดผมก็เหมือนการเต้นระบำ เต้นให้มันสนุก เต้นมุมไปมุมโน้นแล้วก็ยกไปมุมนี้แล้วก็ไปมุมนั้น มันแล้วแต่เทคนิคของใครของมัน แล้วแต่ความ ถนัดของใครของมัน
ตรงไหนไม่สวยก็ตัดออกนะครับ เก็บรายละเอียดนะ
จะติอะไรเกรงใจสายตาดิฉันบ้าง <chuckles>
กันขอบออกนะครับ ตรงไหนที่มันรกๆไม่สะอาด
อืม
ตัดออก ตรงไหนที่มันยังไม่สวยไม่กลมก็ใช้หวีเก็บรายละเอียดนะครับ เชื่อมต่อคอนเน็กนะ ระหว่างเบอร์สี่กับผมรองฟันนะครับ เบอร์สอง เบอร์หนึ่งครึ่งนั่นเอง ครับ บางท่านก็ไม่เข้าใจเรื่องรองฟัน บางท่านก็ใช้หวีคล่องอย่างเดียว รองฟันไม่คล่อง เอาไปค่อยๆฝึกกันนะ ตรงไหนไม่สวยก็แต่งเก็บรายละเอียดเลย วันนี้ขอบคุณลูกศิษย์ทุกคนนะครับ ที่มาตัดผมให้ชาวบ้านฟรีๆนะ โดยที่ไม่มีเงื่อนไขด้วย เงินก็ไม่ได้นะครับ เหมารถเหมาลากันมาเอง ขับรถขับลากันมาเองนะ ที่ท่านเห็นนะครับ ก็มีนะครับ มีหลายท่านนะ ผมจะมีช่างนิตยาหนองบัวลำพู อาจารย์วันนนทบุรีแล้วก็ช่าง
โอเคครับผม
เอ คลองสามนะ
ครับผม อือฮึ ใช้
นี่ลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยบ๊ายบายสวัสดีครับ
เดี๋ยวเงินหาย